ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่และก็ทุกคนเข้าไปผจญภัยไขปริศนาในคุกลึกลับ เขาว่ากันว่าคุกนี้มันจะมีแต่คนที่ฉลาดปราดเปรื่องอย่างกับอัจฉริยะเอโดกาวะคนนั้นเท่านั้นที่จะออกมาได้ เฮ้ยหมากับพี่ร็อคก็ไอคิวรวมกันสองคนประมาณแปดแสนเก้าหมื่นกว่าเลยนะฮะเราจะต้องไขปริศนาและร่วมมือกันจนออกมาได้แน่นอนหมาเชื่อมันนะไปดูกันเลย โอ้ยพี่ร็อค
หมาโง่เราติดอยู่ที่แห่งใดนี้
เราเข้ามาท้าทายในคุกใต้ดินพี่ร็อค
Oh no
เขาว่ากันว่าคุกอันเนี้ยถ้าเกิดใครฉลาดพอจะสามารถออกได้นะลูกพี่
เบื่อแกจริงๆและเขาอีกแล้วเขานี่ใคร
เอ้ยโคดี้
โคดี้โอเคโอเคโคดี้
ที่เป็นเพื่อนกับโคดูแล้วก็โคดื้อ ดูดิรอบตัวเรามีแต่คุกก็มีนูบติดคุกด้วยอ่ะ
โอ้หมาโง่เรารีบหาทางออกไปจากที่แห่งนี้กันเถอะ
นี่ไงลูกพี่มันมีห้องให้เข้าไปพิชิตเพียบ
เอาห้องไหนดี
อันนี้เป็นแบบเล่นคนเดียวไม่เอา
โอ้ไม่เอา
นี่เลยพี่ร็อคสองคนเราไปด้วยกันไหมอ่ะ
นี่ไงหมาโง่มันมีเขียนเออว่า normal กับ hard
เลยระดับเราแล้วอ่ะ normal แน่นอน ลูกพี่เข้ามาเร็วโอ้โหในนี้สว่างวาบเลยพี่ร็อค
นั่นดิ
เรากำลังจะไปอยู่ในคุกแล้วพี่ร็อคพอเปล่า
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
โอ้เราไปแล้ว
โอ้ no เกิดอะไรขึ้น
โอ้ลูกพี่นี่ไงเราอยู่ในคุก
โอ้
โอ้หนูแบกเบคอนไปไหนไม่รู้
แกคงสงสัยใช่ไหมว่าแกติดอยู่ที่ไหน ตอนนี้แกติดอยู่ในคุกยังไงล่ะ ถ้าแกออกเกมไปแล้วก็เพื่อนของแกจะต้องตายจากการโดนเพดานหนามลงมาหล่นทับ แกจะต้องร่วมมือกันสองคนหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ โดยการไขปริศนาในคุกแห่งนี้
โอ้พี่ร็อคเขามาบอกกติกาแล้วเขาก็ไปพี่ชายแว่นดำคนนั้นน่ะ
โอ้เขาคือใครวะหมาโง่ <laughs> มาใส่แว่นดำ
แล้วพี่ร็อคอยู่ไหน
เฮ้ยหมาโง่นี่ไงเจอในแกแล้วโอ้ no
โอ้โนพี่ร็อค
หมาโง
พี่ร็อคมาจะยื่นหางเข้าไปพี่ร็อคจับหางผมที
่ ไม่เอา <laughs> ไม่อยากจับไม่ต้องยื่นเข้ามาเลยนะ
พี่ร็อคตรงนี้ในห้องหมามันเขียนว่าเป็น puzzle ด้วยอ่ะ
เฮ้ยหมาโง่เขาบอกว่าฉันไม่สามารถแตะต้องได้อะแต่ฉันช่วยบอกแกได้
โอ้
เฮ้ยหมาโง่ฉันเปิดผ้าห่มมีอะไรอยู่บนเตียงไม่รู้อะของฉันเขาบอกให้พิมพ์เข้าไปในช่องแชทว่า Mars
มาอะไรอ่ะชื่อยี่ห้อช็อกโกแลตหรือเปล่า
รู้ได้ไงวะ
หมาเคยกิน
เอ๊ะอุ้ยนี่ไงเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะเสียงเหมือนสัตว์ป่า
เฮ้ยหมาโง่มีอะไรเกิดขึ้นเปล่าวะ
ห้องหมาไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้นี่ไงมันมีมันมีช่องให้ใส่รหัส
พี่ร็อคหมามีกระดาษอยู่บนเตียงหมาด้วยเหมือนกัน
อ่ะของแกว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าให้พิมพ์ว่าฮอสลงไปในช่องแชทอ่ะ
พิมพ์ดิ
นี่เลยฮะลูกพี่
เจ้ย
โอ้หมาก็มีช่องให้ใส่รหัสเหมือนกันพี่ล็อก
โอ้ยหมาโง่ตรงตรงโถขี้ฉันมีมีเลขอะไรไม่รู้อะ
ทำไมของหมาไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยของฉันมันเขียนว่าอะไรวะหกหก สี่ แล้วก็สามสาม
พี่ล็อกลองใส่รหัสดูดิมันอาจจะเป็นรหัสพี่ล็อกก็ได้
อ่าได้หกหก สี่ สาม สาม จึกกึกเฮ้ยไม่ได้อะหมาโง่
งั้นในหมาลองของหมาหกหกอะไรนะลูกพี่
หกหก C C cat
สี่
สามสาม
สามสาม เย้ยถูกพี่ล็อกเป็นของผม
ไหนอะมีอะไรกันโอ้หมาโง่มีประตูเปิดแกสามารถไปห้องข้างๆได้ดูดิ
ว้าวมาได้ห้องที่กว้างขึ้นพี่ล็อก
สุดยอดเลยเขาใจดีมากเขาให้เราติดคุกเพิ่มอีกห้องหนึ่งด้วย
ใต้ผ้าห่มไม่มีอะไรเลยแต่ใต้เตียงมีอะ
<laughs> มีอะไรอะ
มีกระดาษอะ
ก็เขาเขียนว่าไงอะ
เขาบอกว่ามันมันมองไม่เห็นนะมันเป็นหมึกล่องหนนะพี่ล็อก
ขอบใจ <laughs> มีประโยชน์มากสุดยอด
แล้วต้องทำยังไงถึงจะมองเห็นน่ะ
มาโง่ฉันก็มาติดพร้อมแกเนี่ยฉันจะรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยถ้ามันเป็นหมึกล่องหนเราล้างทิ้งได้ไหมอ่ะ นี่เนี่ย
โอ๊ยมาโง่แกอย่าเพิ่งเอาไปเปียกน้ำดิเดี๋ยวมันขาด
husky ไอ คิว แปดแสนนี่ไงมีรหัสแล้ว
Does anyone know Morse code อะไรอะไร Morse code คืออะไรวะ
โอ้ลูกพี่มันเป็นรหัสมอสอะ
รหัสมอร์สคืออะไรอะ
รหัสมอสคือรหัสสีเขียวๆอะ เนี่ยลูกพี่เอาไป
ยึกยือยึกยึกยึกใครจะไปอ่านออกวะหมาโง่
เฮ้ยมาอ่านได้เดี๋ยวมาดูให้ลูกพี่
เขาเขียนว่าไง
จุดห้าจุดอะ
หมาโง่แป๊บนึงเหมือนจะมีกระดาษมอร์สโค้ดในห้องของฉันเดี๋ยวนะของแกว่าอะไรบ้างนะ
จุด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 ขีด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 จุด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 ขีดจุดขีดจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอาทีละอันเอาทีละอันใจเย็น
เออจุดห้าจุดก่อนพี่ลูก
จุดห้าจุดนะอ่าเลขห้า
แล้วก็ขีดห้าขีด
ขีดห้าขีดคือเลขศูนย์
แล้วก็ขีดหนึ่งขีดกับจุดสี่จุด
ขีดหนึ่งขีดกับจุดสี่จุดคือเลขหก
แล้วก็จุดสี่จุดกับหนึ่งขีด
เลขเก้า
แล้วก็จุดหนึ่งจุดกับสี่ขีด
เลขหนึ่ง
ว้าวรวมกันเป็นรหัสอะไรอ่ะ
ห้าศูนย์หกเก้าหนึ่ง
แล้วต้องไปใส่ไหนอะลูกพี่
ไหนฉันขอลองใส่ของฉันบ้างสิ ห้าศูนย์หกเก้าแล้วก็หนึ่งจะเกิก ไม่ถูกอะมาโง่เฮ้มาโง่
ว่าไงลูกพี่
เฮ้ฉันดูรหัสผิดมันคือ ห้า ศูนย์หกแล้วก็สี่หนึ่ง
ขอโทษมาก็งง
เฮ้ย นี่ไงมาโง่มีอะไรเกิดขึ้นไหม
มีเสียงอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยมาโง่
ห้องหมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
A rope has fallen down from เขาบอกมีเชือกร่วงลงอ๋อนี่ไงมาโง่ในห้องฉันมีเชือกมาโง่แล้วแกแก้ puzzle ไอ้รูปนี้เสร็จยังอะ
มันมีให้หมา skip ได้อ่ะโอ้โหห้าสิบ Robux หมาต้องมานั่งไขรหัสอันนี้เหรอ
มาโง่ฉันมั่นใจว่าแกแก้ได้
มาทำได้แน่นอนขอเวลาสี่ปีฮะ เฮ้ยลูกพี่อย่าเพิ่งดูถูกพลัง husky หมาใกล้จะทำได้แล้วลูกพี่
ไหนคีโมบอกเอ้ยโอ้โหหมาโง่
อีกนิดเดียวเท่านั้นตอนนี้หมาเริ่มเมาขี้แล้วพี่ล็อก
ฉันเห็นคำว่านูบแล้วหนึ่งคำ
เอออันนี้ผิด โอ้โนพี่ล็อก
<laughs> หมาโง่จะได้ไหมเนี่ย
พี่ล็อกเราแงะมันออกมาจากกำแพงแล้วก็เรียกมันใหม่ได้ไหมอ่ะ
นั่นแหละสิงั้นฉันขอไปดูข้างบนกันนะ
เฮ้ยลูกพี่ได้แล้ว
โอ้ยสุดยอด
เจหมาเก่งบอกแล้ว husky เป็นหมา ไอ คิว แปดแสน
โอ้หมาโง่แกเข้ามาในห้องฉันได้แล้วสุดยอดเจ้ขอกอดที
ว้าวกอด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 
<laughs> ว้าว
ขึ้นไปสำรวจข้างบนกันไงลูกพี่
อ่ะแกลองขึ้นไปดู
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
มีโถขี้เหมือนเดิมหมาโง่โอ้ยมีกล้องส่องดาวด้วย
ในใต้ผ้ามีอะไรเปล่า
มีไหม
บอแบ
ไม่มี
มีกระดาษเขียนว่า Zodiac Star ด้วยลูกพี่
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
วะฉันล่วงมาข้างล่างแล้วหมาโง่
โอ้ลูกพี่หมาส่องดาวได้
โอ้หมาโง่ตรงนี้มีหลอดไฟหลอดไฟงานวัดที่มีตั้งสีห้าสีหมาโง่
โอ้สงสัยเราต้องแยกกันทำภารกิจพี่ล็อกเดี๋ยวหมาจะส่องดาวก่อนลูกพี่ไปแกะรหัสหลอดไฟเลย
โอเคตรงนี้มีหลอดไฟที่ ที่มีสีสีอะไรบ้างวะ น้ำเงิน ชมพูแดงแล้วก็เขียว ขาว น้ำเงินชมพู แดงเขียวขาว อุ้ยตึงตึงว่ะหมาโง่
สุดยอดเลยฮะลูกพี่
โอ้เขาบอกว่ามีบางอย่างโผล่ขึ้นมาในห้องหนึ่งห้องหนึ่งก็คือห้องนี้ ไหนวะเอ้ยหมาโง่มันมีอะไรวะมันมีมันมีมีมิเตอร์ขึ้นมาด้วยเนี่ยมิเตอร์ไฟหรือเปล่า
โอ้ลูกพี่หมาเจอดาวสามดวง
ดาวสามดวงเหรอ
ใช่เลยฮะ
ดาวลูกไก่หรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะดาวลูกเจี๊ยบ
<laughs>
ทุกคนฮะนี่ไงเราเจอกลุ่มดาวอันนี้หนึ่งอัน
อันไหนอ่ะ
อันนี้สองอัน
โอ้โห
แล้วก็อันนี้สามมาดูตารางแล้วลูกพี่มันคือเจอมินี่ซาจิทาเลียสและก็อควาเลียส
นี่มันดาวแห่งเซนเซย่านั่นเลยนี่หว่า
ใช่เลยฮะหมาอัจฉริยะมากพี่ล็อก
เนี่ยหมาโง่ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรมันช่วยฉันดูหน่อยดิ
นี่อะไรอ่ะ
นี่เนี่ยมันสามารถที่จะเลือกระดับพลังงานได้ด้วยมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวก่อนลูกพี่
อีหยัง
ตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ดวงดาวอีกแล้วเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ้ยหมาโง่ไอ้ไอ้แดงๆนี่มันคืออะไรไหนลองกดดูดิ
เอ้ยห้องนี้ก็มีอ่ะลูกพี่
อ่ะฉันโยกกันเลยนะจึ๊กกึก
โอ้พี่ล็อกโยกแล้วมันเป็นสีเขียว
เอ้ยห้องนั้นได้ไหมเอ้า
นี่ไงมาโยกแล้วก็สองอัน
นี่ไงห้องนี้ก็มีโยกให้หมดเลยนี่เนี่ย
เฮ้ยงั้นข้างบนเออมาติดข้างบนก็ต้องมีดิ
<coughs> ข้างบนมีไหม
นี่ไงลูกพี่
เอาหมาโง่รีบโยกเลยมันหมดเวลาแล้วเนี่ยโอ้หมาโง่เรา
โอ้โนต้องไปโยกใหม่
เอาโน่หมาโง่เราโยกไม่ทัน
ลูกพี่เร็วโยกข้างล่างเร็ว
เอาใหม่นะเจ๊เกิกเจ๊เก๋ยสองอันแล้วหมาโง่
โยกอันที่สามเลยลูกพี่
อันที่สามอันที่สามนี่นะ เรียบร้อย
เจ๊แล้วไงต่ออะ
โอ้นั่นไงหมาโง่ห้องนู้น
ว้าวนี่ไงราศีอันแรกคือเจอมินี่
เจอมินี่อันไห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 นดูให้
อันที่เหมือนแฮชแท็กกันลูกเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวลูกพี่กดผิด
นี่ไงกดแล้ว
สี่เหลี่ยมมันลูกพี่
กดแล้ว
อันต่อมาเป็นซัจิทเลียสลูกศรพี่ล็อก
ลูกศรนี่ไง
แล้วก็อควาเรียสยึกยือยือยึกยึก
ยึกยือยือยึกยึกถูกต้องไหม
เราไขรหัสถูกลูกพี่
A key box appears to have sale ก็บอกว่ามีกล่องกุญแจปรากฏขึ้นที่ห้องข้างบนเฮ้ยมาโง่จริงด้วยนี่ไงมันมีกุญแจอยู่ข้างในกล่อง
ไหนอะ
นี่ไงสิ
โอ้ต้องใส่รหัสลูกพี่ ลูกพี่แล้วนี่มันกระดาษอะไร
ไหนฉันดูให้
โอ้มันเป็นตารางอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวฉันจะลองใส่รหัสตามที่เขาให้มาดูนะ
ใส่ยังไงอะ
นี่ไงซีหนึ่ง
อ๋อมันเป็นฝนฝนพี่ล็อก
ซี หนึ่ง แล้วก็ บี ห้า แล้วก็
ทำไมของหมามันเป็น เค สาม มันลูกพี่
อ้าวของเราไม่เหมือนกันเหรอ
เอางั้นไหนหมาลองใส่ของหมา
โอเค
โอ้ลูกพี่มาได้รหัสแล้ว
โอ้มังโง่จะก็ได้แล้วสามเจ็ดห้าหรือเปล่า
ใช่เลยสามเจ็ดห้า
เอาเจ
แล้วเราต้องไปใส่ไหนข้างบนมันสี่ตัว
เออจริงด้วยว่ะสามเจ็ดห้าอ๋อ เดี๋ยวนะมังโง่ไอ้นี่ไงไอ้เกตนี่ไงไอ้บาบาเนี่ย
โอ้ถ้างั้นอันนี้ก็ต้องเป็นสาม
อันนี้ก็ต้องเป็นเจ็ด
อันนี้ก็ต้องเป็นห้าเอาเกิน ห้าพี่ล็อกทำไมมันมัวซั่ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ nice เจได้แล้วมังโง่
เจมีรหัสมาเพิ่มอีกแล้วลูกพี่
มังโง่กูเริ่มจะตาลายแล้วเนี่ยจำตัวเลขไม่ได้แล้วเนี่ย
เอออันนี้คือแปดเจ็ดเก้าสี่เก้าพี่ล็อก
แปดเจ็ดเก้าสี่เก้าแล้วไงต่อ
เอ้ยพี่ล็อกมันมีตุ่มอะไรตรงนี้ด้วยอะกดกด
ตุ่มอะไรอะกดได้ไหม
โอ้เขาบอกว่าให้เหยียบ
อุ้ยเหยียบสิ
โอ้นี่ไงมาเหยียบแล้ว
A vent for open เขาบอกว่ามีช่องเปิดออกช่องไหนวะ
ไหนอะ
ช่อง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 
ช่องอะไรอะ
ช่องไหนใช้จมูกแกดมนี่หมาง้อ
โอ้พี่ล็อกมาเจอนี่ไง
ไหนอะ
เรามุดเข้าไปได้ไหม
อุ้ยนี่ไงกระดาษกระดาษจึ๊ก
กระดาษเขียนคำใบ้เปล่าลูกพี่
อ่ะฉันยื่นให้แกอ่านนี่ไง
โอ้โหยึกยือยือยึกยึก
Spread your wings and fly ไปกันเลยบน sky โอ้หมาง้อมันมาเป็นกลอนเลยอะกางปีกออกได้เวลาบินแล้วจงกระโจนออกไปสู่ท้องฟ้าอันเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ลูกพี่ข้างบนเขาบอกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในข้อความด้วยอ่ะเราต้องตีลังกาดูเหรอ ไหนเราขึ้นไปดูข้างบนนะพี่ล็อกเผื่อมันมีคำใบ้อะไรอีกอ่ะ
โอ้หมาโง่ฉันรู้สึกว่ากุญแจนี่แหละจะต้องพาเราออกไปจากคุกแห่งนี้ได้แน่นอน
แต่มันต้องใส่รหัสสี่ตัวไงลูกพี่
กี่ตัวนะ
สี่ตัวเหรอ
สี่ตัวอย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่าโอ้หมาโง่ ด้วยความที่ฉันดูหนังเรื่องยอดนักสืบคันโนมา
ใครคือคันโน
โคนันยังไงล่ะ
โอ้สุดยอดไปเลย
ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวอักษรแรกของไอ้คำเหล่านี้ก็ได้นะ S I M O ลองดูไหม
โอ้ลูกพี่งั้นเราลองสองอันเลยไหมอันแรกเป็นหน้าสุดแล้วอันหลังเป็นหลังสุดถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นตัวหลังอ่ะ S Y P Y C P
เฮ้ยตึงดึง
ว้าวสุดยอดลูกพี่
เฮ้มาโง่ดูดิได้กุญแจแล้วว้าว
กุญแจอันใหญ่เท่าหน้าเลยพี่ล็อก
ทำไมกุญแจมีสองอันมาโง่มันวางอยู่อันเดียวไม่ใช่เหรอ
นั่นนี่พี่ล็อกมาก็หยิบได้
มาโง่กุญแจไปทำอะไรรู้ไหม
เอาไปตีหน้าพี่ล็อก ลูกพี่แล้วไอ้รหัสยาวๆเนี่ยมันเอาไปใส่อะไรอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยไอ้แปดเจ็ดเก้าสี่เก้าเนี่ย
นั่นน่ะดิมาโง่
เอาไปใส่ไหนอ่ะ
มาโง่ฉันก็ไม่รู้อ่ะแล้วเดี๋ยวนะเราได้กุญแจมาแล้วก็ต้องหาที่ไขกุญแจก่อนป่ะ
โอ้นี่ไงลูกพี่
เฮ้
รูตุนแจ
อืม โอ้
นี่คือเราไขแล้ว
นั่นดิ A keypad somewhere บอกว่ามีเอ่อมีที่ให้ใส่รหัสโผล่ขึ้นมา
นี่ไงอันนี้เปล่า
เดี๋ยวนะโอ้นี่มันเพิ่งโผล่มาหรือเปล่ามาโง่
แปดเจ็ดเท่าไหร่นะพี่ล็อกมาลืม
แปดเจ็ดหกสี่ห้าแปดเจ็ดหกสี่ห้า
เก้าสี่เก้าไม่ใช่
จำได้แล้วมาถามกูทำไม
ก็มาไม่มั่นใจ
อาทิตย์ละตัวแปดเจ็ดเก้า
เจ๊ไม่ต้องเอาแล้วพี่ล็อกมาจำได้มาเก่ง
อ้าวสุดยอดมาโง่นี่เราออกได้จริงเหรอเนี่ยเฮ้ย
ว้าวพี่เราเห็นไหมเราออกได้ด้วยความชาญฉลาดของเรา
ว้าวมาโง่อย่างนี้ตั้ง
จืดนั่นแหละฮะทุกคนการไขปริศนานี้ออกมาจากคุกสุดโหดใต้ดินของพวกเราโคนันก็สู้ไม่ได้ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye พี่ล็อก
ฮะ
มาเพิ่งรู้มันมีปุ่มวิ่งด้วย
จบเกมแล้วหมาโง่
เออ